อันนี้คือ
ได้นะ กระบอก
ตัวนี้เขาฮ้องหยังก่อครับ
เขาฮ้องอัก
อัก
อัก อ๋อ อันนี้เขาเอิ้นอัก
นี่คืออักเด้อพี่น้อง
อันนี้คืออัก
อัก
อักแต่ก่อน
อักเป็นกลมกระบอก มันเป็นกลมกระบอก
คืออักนี่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง
ปั่นนี่เด้
ปั่นด้ายเนาะ โอ้ นี่ตัวอย่าง
ยกเข้ามา อันนั้นมือหมุนก็ไหลหลุด
นี่พี่น้อง เพิ่นสิเอาไว้ปั่นด้าย
อัก ปั่น อักไว้ปั่นด้าย ปั่น
สวยเด้ออันนี้
สวย
อันนี้ก็สวย
ตำผ้า
ตำ
แต่เก่าเนาะ
ก็ยังอันนี้ อันนั้นก็ตา ตา ตาใช้กระปุก
น้อยอยู่
ข้างหลังนั่น ข้างหลังนี่หยังก็ลุง กับ บอกเขาฮ้องกับเนาะ
กับ อันนี้กับ
อ๋อ กับ กับไว้ใส่บ่วง
กับใส่หนู
ใส่หนู
แอก อันนี้แอก แอกใส่คอกควาย แอกได้อันนี้ อันนี้อ่อง อันนี้อ่องเด้อนี่
มีอ่อง มีอ่องกับแอก
แอก มีอ่อง ใส่คอ
มาชมได้เด้อค่ะ อยู่วัดทุ่งสว่างโพธิ์ไทร บ้านเหล่าสีแก้ว อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์
สมัยแต่เก่าบ่าวปุ๊ฮ้องธนูน้อย
อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเอิ้นหยังปู่ คันโต้ง
คันโต้ง โอ้ คันโต้งดีดฝ้าย
อ๋อ คันโต้งดีดฝ้าย
ผมก็นึกว่ามันธนู บ่แม่นเด้อพี่น้อง คันโต้งดีดฝ้าย
บ่แม่นธนูเด้
เก่ามันอิ่วฝ้ายแล้วก็นี่ดีด
อ๋อ ดีดฝ้ายเนาะ
ลอกเห็น
ให้ในมันออกเนาะ
พอแล้ว ให้มันนวล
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 ดีๆ แล้ว
อิ่วฝ้าย ตีฝ้ายให้มันนวล
ลอกฝ้าย
นี่แหละพี่น้อง
อันนี้ดุมเกวียนเด้อ ดุม
บุญนาดุมเกวียน
เออ ดุมเด็ก ตัวนี้เป็นอัว อัว อัวอยู่ข้าง อัว อันอัว
อ๋อ อันนี้คือดุม ดุมเกวียน
เออ ดุม ตัวนี้เป็นอัว
ดุมเกวียน นี่อัว
ผู้ใดอยากชมของเก่าๆ ของสมัยแต่เก่า
ตัวนี้ตีน
อ๋อ ตีนเกวียน ตีนเกวียน กำเกวียน
พี่น้องเอ้ย ลูกหลานเพิ่นผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็น ยังอยู่ ยังอนุรักษ์ได้ อันนี้เขาฮ้องหยังก่อครับ
ฮ้องฟืม
ฟืม
ฟืม
ฟืมเอาไว้
ฟืนตำฝ้าย
ฟืนตำหูด ฟืนตำฝ้ายเฮานี่ล่ะ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งไม้สมัยแต่เก่า
ท่านใดต้องการอยากรับชมเด้อค่ะ มาได้ที่บ้านเหล่าสีแก้ว วัดทุ่งสว่างโพธิ์ไทร บ้านเหล่าสีแก้ว ของเก่าของแก่สมัยแต่เก่า ไม้คาน ไม้คานหาบ คานหาบ
คานเขาฮ้องไม้หาบนี่แหละ
อันนี้ไม้กำพัน
ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไม้คานสมัยแต่เก่า แต่เก่าๆ เบิ่งแต่เก่าบ่เก่า
ไม้กำพัน บ่เห็นเขาบอก